ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนตั้งค่าตามคนดังนะครับน้องใครที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าคนดังนะครับน้องอยากดึงหัวเก่งๆนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าการตั้งค่าสำคัญมากนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าในคอมหรือว่าในโทรศัพท์นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าถ้ามีเรานะครับน้องไม่ใช่มีเรานะครับน้องก็คือถ้าเรามีตั้งค่าดีๆนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับว่าการดึงหัวจะง่ายขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนตั้งค่าตาม RUOK แล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าให้เหมือน RUOK เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับวงน้องวันนี้พี่ก็ไปได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่า RUOK นะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะสอนตั้งค่าแบบ RUOK นะครับเนาะแบบเป๊ะๆทุกอย่างนะครับเนาะเราก็จะมาสอนวิธีดึงหัวด้วยนะครับเนาะว่าต้องดึงยังไงวางเป้ายังไงนะครับเนาะเราก็ตั้งค่ามีประมาณไหนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้ทุกระยะนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะไกลระยะกลางนะครับเนาะหรือว่าได้ทุกปืนเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นปืนนัดเดียวนะครับเนาะปืนหลายนัดนะครับวงน้องหรือว่า one shot นะครับเนาะก็สามารถทำได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าชอบตัวนี้นะครับวงน้องตั้งค่าแบบนี้นะครับเนาะก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปละกันนะครับเนาะก็กระทืบไลค์คนละหนึ่งไลค์ละกันนะครับเนาะคลิปนี้พี่ขอสักห้าร้อยไลค์ละกันนะครับวงน้องเออก็กดให้มันถึงหน่อยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาสอนตั้งค่าเหมือน RUOK เลยนะครับเนาะเรามาเริ่มจากตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะสำคัญที่สุดก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับเนาะพี่จะเริ่มจากสูตรเลยนะครับวงน้องก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับเนาะที่หลายๆคนนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่รู้จะตั้งแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะหรือว่าตั้งตามใครนะครับวงน้องก็คือถ้าอยากตั้งแบบ RUOK นะครับเนาะก็อันแรกนะครับเนาะก็ของ RUOK นะครับวงน้องพี่ได้มาทั้งหมดแล้วนะครับเนาะอันแรกของ RUOK จะใส่หนึ่งร้อยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของ RUOK นะครับเนาะอันแรกหรือว่ามองรอบๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นนักแข่งคนไหนนะครับเนาะอันแรกจะไม่พลาดเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่ามองรอบๆนะครับเนาะเขาจะใส่หนึ่งร้อยทุกคนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนของ RUOK ก็เหมือนกันนะครับเนาะก็อันแรกก็ใส่หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับเนาะตอนนี้เริ่มตั้งค่าตามพี่ได้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากดึงหัวคมๆนะครับเนาะก็เริ่มจากตั้งค่านะครับเนาะแล้วก็ตั้งค่าตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าได้ทั้งคอมแล้วก็โทรศัพท์นะครับเนาะก็สามารถเอาไปตั้งกันได้นะครับวงน้องก็เดี๋ยวพี่จะเริ่มตั้งเลยแล้วกันนะครับวงน้องก็อันแรกนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าอันแรกให้เราใส่ไปเลยนะครับเนาะก็ หนึ่งร้อยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ให้เราใส่เต็ม max ไปเลยนะครับเนาะหนึ่งร้อยแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าใส่เต็มๆแบบเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นตั้งค่ามองรอบๆนะครับเนาะเราใส่หนึ่งร้อยเต็มนะครับวงน้องแล้วก็อันที่สองนะครับเนาะก็คือสำหรับอันที่สองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ red dot นะครับวงน้องก็คือให้เราใส่อยู่ที่ สี่สิบห้านะครับเนาะสำหรับ red dot นะครับวงน้องก็คือ red dot ใส่แค่ สี่สิบห้านะครับเนาะแล้วก็อันที่สามนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองครับเนาะให้เราใส่อยู่ที่ หกสิบห้านะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองให้เราใส่อยู่ที่ หกสิบห้านะครับเนาะแล้วก็ scope คูณสี่นะครับวงน้องก็คือสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะให้เราใส่อยู่ที่นี่นะครับวงน้องก็คือ เจ็ดสิบนะครับเนาะ scope คูณสี่ใส่อยู่ที่ เจ็ดสิบนะครับเนาะแล้วก็ sniper นะครับวงน้องให้เราใส่อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือให้ใส่ เจ็ดสิบห้านะครับเนาะแล้วก็ให้ตั้งค่าเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการตั้งค่านะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะให้เราใส่อยู่ที่ หกสิบนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของ หกสิบเก้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของตั้งค่า RUOK นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากตั้งนะครับวงน้องก็คือสามารถเอาไปตั้งกันได้เลยนะครับเนาะ RUOK เขาก็ตั้งแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าโหดแบบนี้นะครับเนาะก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปตั้งตามได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าโหดจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าเท่ๆนะครับเนาะอยากได้ตั้งค่าโหดๆนะครับวงน้องก็สามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ RUOK เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับแล้วก็เรามาดูวิธีที่สองนะครับเนาะเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับวงน้องก็คือสำหรับวิธีที่สองนะครับเนาะก็จะเป็นแบบว่าให้เรานะครับเนาะไปดึงหัวนะครับวงน้องก็คือสำหรับการดึงหัวนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนแล้วกันนะครับวงน้องก็คือแบบว่าการดึงหัวนะครับเนาะก็มีดังนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าการดึงหัวนะครับวงน้องก็คือจะมีการวางเป้านะครับเนาะแล้วก็เวลาการดึงนะครับเนาะจะดึงแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มจาก เอ็ม ห้าร้อย แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องการดึงหัวนะครับเนาะให้เราวางเป้าอยู่ตรงด้านข้างแบบนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ให้เราวางเป้าอยู่ตรงด้านข้างแบบนี้นะครับเนาะแล้วให้ดึงเป็นตัว J ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับเนาะก็จะติดแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปดึงให้ดูจริงๆแล้วกันนะครับเนาะในโซนฟรีสไตล์แล้วกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ก็แอบไปดึงมาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็ได้ทุกปืนนะครับเนาะปืน Desert ก็ได้นะครับเนาะพี่เริ่มจากปืน Desert แล้วกันนะครับวงน้องก็เป็นปืนนัดเดียวแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะปืนตัวนี้ก็ได้นะครับวงน้องก็เป็นปืนนะครับเนาะที่แบบว่าเราลงไปนะครับเนาะมักจะเจอบ่อยนะครับเนาะเราก็นี่นะครับวงน้อง เอ็ม พี ไฟว์ ก็สามารถดึงได้นะครับเนาะ เอ็ม พี สี่สิบ ก็ดึงได้แบบนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่า พี่ไปดึงมาทุกปืนแล้วนะครับเนาะก็ได้จริงๆนะครับวงน้องพี่เก้าสูบนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของทอมสันแบบนี้นะครับเนาะนี่นะครับคีคู่ก็ได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะปืนตัวนี้ก็ได้นะครับวงน้องก็สามารถดึงได้ทุกแบบเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นลูกซองก็สามารถดึงได้แบบนี้นะครับเนาะ one shot ก็สามารถดึงได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะสเปซก็สามารถดึงได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะซองควงก็สามารถดึงได้ซองซาร์ก็สามารถดึงได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าดึงได้ทุกปืนนะครับวงน้องแล้วก็ซองแปดนัดยังสามารถดึงได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้อง เอ็ม โฟร์ ดึงได้สบายเลยนะครับเนาะแล้วก็ เอ เค ก็ดึงได้นะครับเนาะแล้วก็ เอ็ม สิบสี่ นะครับวงน้องก็ดึงได้นะครับเนาะภายในนัดเดียวเลยนะครับเนาะสกาก็ดึงได้นะครับวงน้องแล้วก็ได้ทุกระยะเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้อง วี เอส ก็ดึงได้นะครับเนาะกอซ่าก็ดึงได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับวงน้องก็ตั้งค่าตามพี่ได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องพี่ลองให้ทุกปืนเลยนะครับเนาะก็ดึงได้ทุกปืนจริงๆนะครับวงน้องในเกมนะครับเนาะได้ทุกระยะด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็ดึงได้ทุกปืนนะครับเนาะพี่ลองทุกปืนจริงๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะใช้เวลานานมากนะครับวงน้องเออกับการทำคลิปแบบนี้นะครับเนาะก็ลองทุกปืนนะครับวงน้องแล้วก็ได้ทุกปืนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ เอ ยู จี ก็ได้แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ เอ็ม หกสิบ นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือได้ทุกปืนนะครับเนาะขนาด Barrett อะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถไปตั้งค่าแล้วก็มาดึงแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะเข้าหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องสำหรับการตั้งค่าแบบนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ทดสอบให้ดูทุกปืนแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับการตั้งค่าตัวนี้นะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะดึงได้แม้กระทั่งสไนนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าโหดจัดๆเลยนะครับเนาะโหดมากๆด้วยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากดึงหัวคมๆนะครับเนาะอยากดึงหัวโหดแบบนี้นะครับก็สามารถนะครับวงน้องตั้งค่าแบบพี่ได้เลยนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ตั้งค่าคนไหนนะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะเป็นคนดังหรือว่านักแข่งเดี๋ยวพี่จะไปหามาให้ละกันนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากให้พี่ไปหาตั้งค่าคนไหนอีกนะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาหาให้แล้วก็สอนวิธีดึงด้วยนะครับเนาะเพราะว่าการดึงนะครับเนาะก็ไม่เหมือนกันนะครับวงน้องแต่ละรูปแบบนะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนแบบนี้เรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็สามารถขอมาได้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าช่องพี่นะครับเนาะรายงานกิจกรรมสำหรับสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับเนาะแล้วก็สายเติมก็มีนะครับเนาะเซิร์ฟนอกก็มีนะครับเนาะรายงานกิจกรรมล่วงหน้าก็มีนะครับเนาะก็ครบจบในช่องเดียวเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะเป็น เอฟ ซี คนใหม่หรือว่าเป็นคนติดตามคนใหม่นะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะที่สำคัญนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับวงน้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะคลิปเมื่อเช้าพี่แจกโค้ดไปแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าได้แล้วบ้างนะครับก็ สามารถไปเอากันได้นะครับวงน้องได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นท่าทางปล่อยหัวใจนะครับเนาะอยากได้อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับเนาะหนึ่งสัปดาห์พี่ก็แจกทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็บัตร Garena พี่ก็แจกเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย